สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวกับเมี่ยวได้บายพัศวีนะคะ ห่างหายกันไป2 วัน ไม่ได้มาทำคลิปกินเพราะว่า มัวแต่ออกไปตะเวนทำธุระข้างนอกอยู่ค่ะ ไปซื้อของมั่งไปจ่ายบิลค่าไฟค่าอะไรมั่งทำธุระค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอยู่2 วัน ก็วันนี้ก็ว่างแล้วก็กินข้าวกันแล้วค่ะ ว่างในทำคลิปก็ ทำกันแล้ว <laughs> วันนี้แกงเทโพค่ะ แกงเทโพปลาเค็ม แกงเทโพปลาเค็มแล้วก็ได้ลูกโตมาเลยว่าส่งมัดมัดละ20 บาท 20 บาทนี่มี3ฟักค่ะ ซื้อมาส่งมัดแล้วก็ลูกเนียง ซื้อลูกเนียงมาครึ่งโลค่ะจำไม่ได้เลยว่าเท่าไหร่ ครึ่งโล ของชอบ ออกไปข้างนอกก็เลย ซื้อมา วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่า ไม่มีแดด ร่มรื่น แกงเทโพใส่ปลาเค็ม ชุ่ม อร่อยค่ะ นอกลูกโตกับเราที่นี่ ลูกโตก็ไม่พ้าก็ใช้แขวกอ่ะ อร่อยค่ะ อุ้ยลูกเนียง ร้อย ครอบไปเลยค่ะ ไม่ต้องพ้า โทษ <coughs> รัก <coughs> โทษทีค่ะ ใครออกชื่อไม่รู้ กินแล้วกำลัก <coughs> ว่าเล่าเล่าก็ไม่รู้ <laughs> น่าว่าเล่าเล่ามากว่าไม่เคยเล่นถึงหรอก เคี่ยวผักบุ้งจนนวลเลยค่ะ ก่อนนี้แกงนะเอาผักบุ้งลงไปเคี่ยวกับปัวเทก่อนเคี่ยวกับน้ำเปล่าอันก่อนค่ะเคี่ยวจนผักบุ้งมันนวล ไอ้ถึงก็ก่อยไล่เครื่องไอ้ถึงก็ ใส่ปลาลงไป ค่ะ พอนี่เป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งนิ่มๆมันเวลาแกงเทโพนมันลอย ถ้าผักบุ้งแข็งมันไม่ลอยสำหรับ Phatsawi นะแต่คนอื่นนั้นไม่รู้ ก็เลยเคี่ยวผักบุ้งก่อนเลยอันดับแรก อากาศดี มาก็นอนหลับบายใจค่ะไม่ร้อน คว้าตัวนึงสายตัวนึงในบ้านตัวนึง รับกันเงียบไม่ร้อน ลูกตอไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ค่ะยังอ่อนอยู่เลย ต้องได้ลูกตอดันเนาะ แก่ๆโดย มิ้นได้แรง นัวรอต่อถึงหน้าทำบุญเดือน10อ่ะลูกตอเยอะ คั่วกุ้งส้มลมใส่หน่อไม้ใส่ลูกตอ ลูกเลี้ยงกัน ใส่ถั่วฟักยาว คั่วกุ้งทำบุญเดือน10ร้อย พอเสร็จแล้วกับ ตุ่มไอแกงคั่วนี่จุ่มกับต้มเลยร้อยต้มสามเหลี่ยมอ่ะนะ ร้อย คนแก่ๆก็ชอบกินอะไรแม่ชอบกิน ต้มจุ่มกับ แกงคั่ว คั่วหน่อไม้ โควิดนี่ไม่รู้มัดต่อไหน แต่โควิดนี่ไม่มัดทีละ บุญเดือน10เราได้ทำกันไหม ภาวนาก็มัด อย่าให้ไล่เดือนนักเลง คนลำบากกันนี่แล้วนะ งานก็ไม่ได้ทำ วันมากจัง โดยรับได้แรงจังลูกเต้าแม่นอนยกรอเลย โทษทีค่ะ มากินทักทายกันพอได้หอมปากหอมคอนะคะพอได้ออกกล้องพอได้นั่งเล่นกับโทรศัพท์กับใบใจนี่วันๆชีวิตแม่บ้านค่ะพอจัดจากงานบ้านแล้วก็ไม่รู้ทำไรค่ะ เนี่ย ทำของที่ทำได้ที่บ้านทำแล้วมีความทำเป็น ทำแล้วมีความสุข คือพอได้มาทำแบบนี้ถึง ชีวิตรู้สึกดีขึ้นมันได้มีโปรแกรมว่าต่อไปพอเรา ทำงานบ้านเสร็จต่อไปเราได้ทำอะไรแล้วมันมีความสุขดีเมื่อก่อนนี่ไม่ได้มาทำคลิปวิดีโอกินอะไรพวกเนี้ย รู้สึกเบื่อว่ะพอทำงานบ้านเสร็จก็ นั่งนอนแล่โทรศัพท์ไม่รู้ทำอะไรทำสวนเวียนอยู่ปานนั้นนะ ไอ้นี่มันได้มีโปรแกรมของแต่ละวันว่าพอเราทำงานบ้านเสร็จ เราจะแกงอะไรกินเราจะทำอะไร เราจะทำอะไรกินมันรู้สึกว่าตื่นเต้นมัน มีอะไรได้ทำค่ะวันนี้เราจะทำคลิปวิดีโอโดยกับข้าวอะไรดี มันจะมีเมนูคิดอยู่ตลอดอะค่ะว่าอยากกินอะไรทำอะไร ทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเถอะค่ะ นะเจ็บไม่ได้ทำลายเบียดเบียนใครก็ถือว่าผ่าน ค่ะทำไป เมื่อก่อนนั่งนั่งนอนนอนเบื่อ ลูกยัง ก่อนไปตบท้ายด้วยลูกโตแล้วผัดก่อนเลย ก่อน 11 นาทีแล้ว